สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
เชิญ
เข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนอยู่กับคุณเป้พานุพงษ์และดิฉันโอยดาค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราได้ประชาสัมพันธ์งานนี้ฮะใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี กรุงรัตนโกสินทร์คือสัปดาห์ก่อนเนี่ย ท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านก็มา เป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะฮะท่านก็บอกว่าโอ้จริงๆนะอยากให้คนไทยไปร่วมงานนี้จริงๆนะฮะเพราะเป็นงานที่เราจัดอย่างยิ่งใหญ่ทางกระทรวงวัฒนธรรมจัดอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ ก็สองร้อยสี่สิบเอ็ดปีของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมฮะ นอกจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เขาเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์วัดพระแก้วสนามหลวงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่เขาไปเที่ยวกันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าโอ้โหคนไทยให้การตอบรับงานนี้ล้นหลามจริงๆนะฮะถึงแม้ว่าแหมสัปดาห์ก่อนนี้อากาศก็ยังร้อนอยู่นะ
ค่ะ ใช่
เออคนไทยนี่สู้นะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าผมมีตัวเลขที่ทางกระทรวงเขาแจ้งมาเนี่ย ยอดผู้เข้าชมงานเนี่ย สี่แสนหกหมื่น กว่าคน ที่รวมหลายวันเนี่ยนะฮะที่เขาจัดงานกันนะฮะ
ค่ะ
สี่ห้าวันเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังมีสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนในพื้นที่แล้วก็ด้านวัฒนธรรมและอื่นๆกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านบาทนะฮะ ซึ่งงานเนี่ยจบไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เขายังจัดอยู่ก็คือที่สวนสันติชัยปราการที่นั่น
เป็นแสงสีเสียงใช่ไหมคะ
ใช่จะเน้นไปที่แสงสีเสียงไปตั้งแต่กลางวันก็ได้นะฮะเพราะมีการแสดงวัฒนธรรมแล้วไปช่วงเย็นๆถ้าท่านบอกว่ากลางวันฉันไม่ชอบร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะท่านก็ไปช่วงเย็นช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะมีจัดนิทรรศการแสงสีเสียงโอ้สวยงามมากนะฮะสวนสันติชัยปราการนี่จัดไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ
ค่ะ